กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาคุยหลังเกมนะครับโอ้โห โคตรเซ็งเลยฮะอยากจะบอกว่าโอ้โหบอลวันนี้ซ้อมบอกพ่อพี่น้องโอ้สเปซสปาไม่หมดเลยนะครับวันนี้ผิดพลาดเองเยอะมากนะครับงงอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากมาอ่ากลับมาจากพักเบรกทีมชาติทีไร เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะฮะโคตรเบื่อเลยจริงๆฮะหงแดงของเราแพ้แล้วนะครับเซ็งจริงๆผมยอมรับเลยนะครับว่าแฟนๆก็น่าจะเซ็งเหมือนกับผมนะฮะ โอ้จังหวะสุดท้ายก็ไม่คมนะครับแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมพร้อมมาดีจริงๆนะครับสำหรับนูโน่เอสปิริโตซันโตนะฮะวันนี้ทำได้ดีมากนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเรานั้นนะครับยัง มีปัญหากับทีมที่ตั้งรับลึกแบบนี้นะฮะแล้วก็ อาร์เนอร์สล็อตฝีมือจะถึงหรือเปล่านะครับดูจากการแก้เกมแล้ว มันต่างกับยุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับหลังจากที่โดนนำไปปุ๊บเหมือนจะตันๆเลยนะฮะอ่ะวันนี้ก็มาพูดคุยหลังเกมเช่นเคยนะฮะ อ่าสำหรับที่แอดมินได้เห็นในเกมเกมนี้นะครับส่วนแฟนๆก็พิมพ์มาได้นะครับว่าเห็นอะไรบ้างในเกมเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันหน่อย เราเริ่มต้นกันที่ line up ก่อนนะครับวันนี้ครับลิเวอร์พูลก็มาใน line up เดิมนะครับซึ่ง ใช้ลงเล่นมาสามเกมนะครับไม่เปลี่ยนเลยทั้งคนที่ อาจจะกลับมาจากทีมชาติก็ส่งลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ยังไม่มีชื่อของ เคซ่านะครับเวเรโกเคซ่ายังไม่มีชื่อนะครับแต่มีภาพอยู่ บนอัฒจันทร์มาเชียร์นะครับวันนี้ไม่มีชื่อ แม้กระทั่งเป็นตัวสำรองเลยนะครับอ่ะลิเวอร์พูลของเราก็มาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะครับในช่องงานถ่ายทอดสดนะครับขึ้นมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับชุดเดิมนั่นแหละนะฮะอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูนะฮะกองหลังสี่คนเทนทางด้านซ้ายนะครับโรเบร์ตสันทางด้านขวาเซนเตอร์ใช้โกนาเต้จับคู่กับวันไนท์เหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางรับก็ใช้กับเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรุกก็มีซาร่าทางด้านขวานะครับเลียสทางด้านซ้าย โซโบสไลตรงกลางแล้วก็โชต้า เป็นหน้าเป้านะครับก็ชุดเดิมนั่นแหละนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะส่วนฟอเรสต์ก็มาเป็นใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับแต่ถ้ายืนจริงๆเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะครับอ่าคือตั้งรับลึกเลยนะฮะอ่ะเราไม่พูดถึงอ่าผู้เล่นของฟอเรสต์แล้วกันแต่วันนี้เล่นดีนะครับอ่า พวกเขาเล่นดีหมดทุกทุกคนเลยโดยเฉพาะผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ลูกโต้กลับนะครับเป็นทีเด็ดเลยนะฮะแล้วก็ลูก set piece เป็นทีเด็ดของทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันนี้เลยนะครับ อ่าเราไปเริ่มต้นกันที่อ่า เกมนี้นะฮะทุกคนต่างมั่นใจที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับรวม ถึงตัวเอ็ดมินด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากเพราะว่าเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยนะฮะแล้วก็ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับอ่ากลับกลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ย เปิดฉากมานะครับ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลแหละที่ครึ่งแรกทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยวันนี้มา แผนการเล่นที่แพ็กเกมแน่น หนานะครับเล่นเล่นต่ำแล้วก็ที่สำคัญคือเล่นหนักนะครับเล่นหนักนะครับมีจังหวะบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับเข้าบอลถึงลูกถึงคนมากนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่า ทางฝั่งของนูโน่เนี่ยสั่งมาว่าจะต้องเล่นเข้าให้หนักเข้าไว้นะครับส่วนแบ็คทั้งสองข้างของฟอเรสต์วันนี้ก็ เรียกว่าปิดพื้นที่ซาร่ากับดีอาร์ตเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพราะรู้พิสงของซาร่ากับดีอาร์ตในสามเกมที่ผ่านมานะครับเพราะสองคนนี้ยิงให้กับลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะนะครับ โดยครึ่งแรกเนี่ยจังหวะที่ชัดเจนนะฮะก็คือลูกยิงชนเสาลูกนี้ของอาทางฝั่งลุยดิอาร์ตนะครับในนาทีที่หกเป็นการที่เรียกว่าความขยันของดิอาร์ตนะครับไปแย่งบอลจากกองหลังฟอเรสต์มาแล้วก็พลิกลูกนี้ไปยิงนะครับชนเสานะครับน่าเสียดายนะครับ แต่ต้องยอมรับด้วยว่า คือ จังหวะนี้เนี่ยเป็นการพลาดส่วนบุคคลของฟอเรสต์เท่านั้นเองนะครับนอกเหนือจากก่อนหน้านั้นเราก็ยังไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ที่ผ่านมาสิบหกนาทีนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็มีลูกโต้กลับสวยๆนะครับแต่ มันมันเป็นจังหวะที่ ผิดพลาดเองหมดเลยนะการจ่ายบอลเองของลิเวอร์พูลนะครับหรือแม้แต่กระทั่งซาร่าเนี่ยผมเห็นหลายหลายจังหวะเลยนะครับที่ซาร่าเนี่ยจังหวะที่ควรจะจ่ายเนี่ยเขาไม่จ่ายนะครับก็ดันไปยิงเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ คิดยังไงนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นมันน่าจะจ่ายมากกว่าในความรู้สึกของผมนะครับก็ผิดพลาดเองสเปะสปะไปหมดเลยนะฮะพลาดบ่อยมากนะครับอ่ะอย่างเช่นจังหวะนี้ครับเกมนี้เนี่ยฟอเรสต์ถึงลูกถึงคนที่ผมว่านะครับอย่างเช่น ไรอันเยตเนี่ยคือปะทะกับแม็กลิสเตอร์ในแดนกลางเนี่ยหลายช็อตเลยนะครับก็ได้รับใบเหลืองไปส่วนแม็กลิสเตอร์เนี่ยล้มลุกคลุกคลานหลายดอกเลยนะฮะคือเล่นหนักนะครับฟอเรสต์มาลูกหนักเลยนะฮะ หลังจากนั้นเกมผ่านมายี่สิบสองนาทีฟอเรสต์ยังไม่มีโอกาสยิงนะมีแค่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลของเราก็ ยิงก็เป็นยิงลักษณะที่ไม่ได้มีบาดเสียวอะไรมากมายนะครับส่วนฟอเรสต์ก็มีโต้กลับมานะครับอย่างเช่นลูกนี้เนี่ยโต้กลับมาแต่ว่ายิงออกยิงออกไปนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็มีจังหวะที่เกือบจะได้นำ หนึ่งศูนย์ นะครับในนาทีที่สี่จังหวะนี้เนี่ยเปิดสวยมากนะครับเป็นทางด้านแม็กลิสเตอร์เปิดมาแล้วโชต้าโฉบเข้ามาตรงนี้ไปติดผู้รักษาประตูของฟอเรสต์นะครับอย่างที่แอดมินบอกไปวันนี้ นายประตูฟอเรสต์เซฟโคตรโคตรเหนียวอ่ะนะฮะจังหวะแม่งดีนะครับหลังจากนั้นก็มีได้ลุ้นนะครับในช่วงกลางครึ่งแรกอย่างเช่นลูกนี้ฮะฟานไดมงนะครับออกไปนะฮะ ก็เป็นการบุก กระหน่ำเลยช่วงท้ายๆในครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลพยายามจะขึ้นนำไม่ได้แต่มันไม่ได้ครับโอ้ต้องยอมรับว่าฟอเรสต์เนี่ยแพ็คเกมรับแน่นหนาจริงๆนะครับแต่พวกเขาก็ ไม่ได้แพ็คเกมรับ ก็คือมีจังหวะสวนอยู่นะครับแล้วก็มีในจังหวะเล่นลูก set play ที่ ที่นูโน่ เอสปิริโตซันโตเนี่ยวางหมากมาว่าจะต้องเป็นทีเด็ด ของฟอเรสต์ในเกมนี้นะลูก set piece ลูก set play นะครับแต่ก็ ยังไม่ สามารถทำอะไรลิเวอร์พูลได้ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ส่วนลิเวอร์พูลของเราก็อย่างที่เห็นนะครับมีจังหวะใกล้เคียงก็ในนาทีที่สามสิบเก้าลูกนี้นะฮะเกือบ นายประตูเหมือนนายประตูรับซองแตกอะไรนะครับเกือบเข้านะฮะแต่ก็ยัง ไม่ได้ประตูสักทีครับก่อนจะหมดครึ่งแรกก็มีจังหวะที่ซาร่าหลุดไปนะครับติดขัดเล็กๆน้อยๆนะฮะจังหวะจับบอลไม่ดีบ้างจ่ายบอล เกินเพื่อนนะฮะหรือว่าบอลสองเนี่ยก็เก็บไม่ได้นะครับโอ้ รู้สึกว่าแบบอึดอัดมากนะครับเล่นแบบ เล่นแบบคือแบบ มันพลาดเองบ่อยมากอ่ะจนผมแบบเฮ้ยบอลมึงซ้อมกันอยู่บ่วะนะฮะแล้วนั้นจบครึ่งแรกเสมอศูนย์ศูนย์นะครับโอ้โห อยากจะบอกเลยว่า เป็นครึ่งแรกที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับแล้วก็มาดูสถิติในครึ่งแรกนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเราเยอะกว่านะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะฟอเรสต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงนะฮะเรามีโอกาสยิงเนี่ย เยอะนะครับฟอเรสต์เนี่ยไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับศูนย์เลยเรามีโอกาสยิงนะครับหกครั้งนะครับเข้ากรอบสองครั้งแต่ไม่ได้ประตูนะฮะแล้วก็ จังหวะการส่งบอลเนี่ยเราสองร้อยยี่สิบสี่ครั้งเลยนะส่วนฟอเรสต์เก้าสิบเก้าครั้งเท่านั้นเองนะครับครึ่งแรกจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะฮะกูละเมื่อยกูละเงิดอู้ก็ตอนที่จบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ นะคิดอยู่นะว่าน่าจะมีจุดเปลี่ยนนะครับอาร์เนอร์สล็อตน่าจะแก้เกมได้นะฮะ พอมาเริ่มเล่นในครึ่งหลังนะครับโอ้โห หลังจากช่วงแรกๆเนี่ย คิดนะฮะว่ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ น่าจะมาในรูปแบบบุกกระหน่ำใส่ซัมเมอร์เซลนะครับกลับกลายเป็นว่าฟอเรสต์มา โอ้เล่น เกมรับรอสวนกลับเล่นดีจริงๆนะฮะคือมามาตั้งรับแบบ คือไม่ได้ตั้งรับแบบจ๋าๆนะแต่มีจังหวะที่โต้กลับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียวๆนะครับอย่างเช่นจังหวะนี้ก็หลุดเข้ามาดวลนะครับ ก็เกือบจะได้ประตูหลายครั้งนะครับแต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็มีจังหวะที่จะได้ประตูขึ้นนำด้วยนะครับจังหวะนี้ซาร่าพลิกขึ้นมาก็ไปยิงติดผู้รักษาประตูที่ผมกล่าวไปว่าแม่งวันนี้โคตรเซฟนะฮะก็เซฟ ในจังหวะนี้ได้ครับก็ยังไม่ได้ประตูอีกนะครับ แล้วก็จังหวะหม่งของโชต้าก็ออกไปนะฮะ เนี่ยจังหวะเนี้ยซาร่านะครับจังหวะเนี้ยส่ง ย้อนหลังเพื่อนนะครับแม่งขาดขาดกันเกินโอ้กูละเงิดยัง เนี่ยครับลูกจังหวะนี้นะครับคือซาร่าก็ จังหวะที่ผมเคยกล่าวไปบอกว่าจังหวะส่งเนี่ยก็น่าจะส่งนะแต่ซาร่าก็ดันไปยิงนะครับแล้วเวลาจ่ายก็จ่ายย้อนหลังขาดขาดกันเกินเล็กๆน้อยๆนะครับพอหลังจากนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลก็ แบบ คือสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้วนะว่า กองหลังเนี่ยอย่าอย่าพลาดเลยแล้วดูลูกโต้กลับแต่ละครั้งของฟอเรสนะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าแม่งมาแต่ลูกคือเสียวอ่ะนะครับเพราะถ้านั่งนูโน่เอสปิโรโตซันโตเนี่ยคือรู้เลยนะฮะรู้เลยว่าหลังลอยแล้วก็เปลี่ยนเอาพวกตัวแข็งๆเร็วๆมานะฮะรู้เลยนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ เนี่ยประสานงานกันลูกนี้กาเฟนแบกจ่ายทุกช่องโคตรสวยเลย ไอ้บักโลบสันบ่ฮู้เรื่องครับเซนบอลไม่ถึงกาเฟนแบกครับลูกนี้จ่ายมาเจ้าของมูจ่ายบักง่ามเนี่ยเจ้าของ เฮ็ดต่อบ่ได้ครับก็อย่างว่าแหละโรเบอร์สันเขาอ่าเน้นในเรื่องของการเติมเกมทางด้านซ้ายนะครับริมเส้นนะครับอันนี้หุบเข้ามาตรงกลางนะครับการไปแบกใจโคตรสวยเลยถ้าลูกนี้ไปกับบอลได้นะแม่งหลุดเดี่ยวแล้วยิงได้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับเนี่ยลูกนี้ฟอเรสก็บุกมาก็ยิงนะครับออกนะครับหลังจากนั้นแก้เกมเลยนะครับในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับก็เปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกลุยดิอาร์ตออก โจต้าออกนะครับตรงนี้นะครับคืออ่าส่งไพ่ไบเดนมาสามคนเลยกะว่าจะ อ่ายิงให้ได้นะครับส่งนุนเยสกัตโบแล้วก็แบดดี้ลงมานะฮะ ก็เปลี่ยนคือต้องบอกว่าไม่น่าเปลี่ยนดีอาร์ตนะตรงจุดนี้ผมมองว่าดีอาร์ตยังมีประโยชน์อ่าอยู่นะครับพอหลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนมาก็ดันเอาทางเทนเนี่ยแล้วก็โซบอสไลน์มาเล่นกลางคู่เลยนะครับเป็นกองกลาง ในตำแหน่งเบอร์แปดกองกลางคู่เลยครับเอาเทนเนี่ยหุบเข้าไปเล่นตรงกลางเพื่อสร้างสรรค์เกมรุกนะครับเปิดเกมรุกเต็มที่เลยนะฮะในนาทีที่หกสิบสองนะครับ หลังจากนั้นก็ดีขึ้นนะลิเวอร์พูลว่ามีโอกาสนะครับอย่างเช่นลูกนี้โซโบก็ พยายามหยอดไปนะครับไม่เข้าใจกับเพื่อนอีกนะฮะคิดหนักเลยครับทางด้านของอาอาร์เนอร์สล็อตนะครับ หลังจากนั้นครับก็โดนโต้มาอีกนะจังหวะเสียบอลกลางสนามโดนโต้กลับมาแต่ละทีเนี่ยแม่งเสียวจริงๆนะครับลูกนี้เอียงก้านะครับลงมาแล้วนะฮะเปลี่ยนลงมายิงครับลูกนี้เหินข้ามคานนิดเดียวนะครับลิเวอร์พูลก็ยิงไกลครับเทนเนี่ยยิงครับก็ติเสียวนะฮะและลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ก็ โฉบมงมาโฉบนะครับก็สกัดออกจากเส้นนะครับ แล้วเทนก็ที่เข้ามาเล่นในกลางเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะกองกลางเบอร์แปดที่ผมบอกนะฮะก็ยังเหนียวแน่นนะครับดูทางฝั่งของฟอเรสต์ยืนกันนะครับเป็นรถบัสเลยนะฮะสองสามชั้นเลยนะฮะ หลังจากนั้นแล้วนะครับโอ้โห ก็เรียบร้อยนะครับแต่อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า ลูกโต้กลับเนี่ยต้องระวังนะแล้วก็โดนจนได้เพราะว่าซ้ายขวาของฟอเรสต์มันแข็งมันเร็วนะครับหลังจากที่เปลี่ยนอีลังกาลงมาแล้วก็ ออซันโนดอยลงมานะครับแล้วเป็นลูกนี้เป็นคาร์ลอซันโนดอยนะครับ โต้กลับเร็วนะเขาโต้กลับจากฝั่งประตูของฟอเรสต์เลยนะแล้วก็ลูกนี้ปั่นครับยิงสวยมากนะครับนำหนึ่งศูนย์แล้วนาทีที่สิบสองนะครับ นำเจ็ดสิบสองนาทีที่เจ็ดสิบสองยังเหลือเวลานะผมคิดว่าน่าจะมี ตีเสมอได้นะ แต่หลังจากนั้นก็แก้เกมอีกนะครับเริ่มปั่นป่วนแล้วแก้โอ้ยในความคิดเห็นของผมนะเริ่ม ดูดูดูแล้วเนี่ยยังยังแก้เกมยังยังดูแบบยังไม่ได้ขาดเหมือน เจอร์เก้นคล็อปนะฮะอันนี้ส่งเคอร์ติสโจนกับอ่าทางฝั่งของ ไซมิการลงมานะครับ เพราะโดนนำไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ก็ต้องแก้เกมละเปลี่ยนลงมาพอเปลี่ยนลงมาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะฮะแต่ฟอร์เรสกับมีโอกาสจับฉวยก็คืออ่าจังหวะโต้กลับได้น้ำในเนื้อมากกว่านะครับลูกนี้อ่าโซโบยิงนะครับก็ได้ลุ้นนะฮะแล้วเนี่ยเห็นไหมนาทีที่ห้า แปดสิบห้านะครับ อ่าอีลังกามายิงลูกนี้เกือบเข้านะดีที่อลิซงบิเกอร์เซฟนะครับ แล้วก็มีจังหวะฟันไดขึ้นไปโหม่งนะครับก็ไม่ได้มีอะไรก็จบเกมนะฮะ ลิเวอร์พูลของเราก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้ยโคตรเซ็งเลยครับพ่อแม่พี่น้องคืออยากจะบอกเลยเกมนี้แบบ มัน มัน มองได้หลายมุมนะแต่ผมมองดูว่า มันถ้าเป็นลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปมันจะโหดกว่านี้นะครับการบุกในช่วง แก้เกมนะครับอันนี้เหมือนแบบ ไม่เต็มที่เท่าไหร่ <laughs> ดูดูดูแล้วนะฮะ จบเกมก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ตอนนี้เราก็ยังอยู่อันดับที่สองอยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์เนี่ย มีอยู่เก้าแต้มนะครับส่วนแมนซิตี้ก็ทิ้งเราไปนะครับเพราะแมนซิตี้ก็เก็บชัยชนะได้นะครับ เปิดบ้านเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับเขามีสิบสองแต้มเรามีเก้าแต้มนะครับแต่เราก็ยังอยู่อันดับที่สามอยู่แต่เราเสียสถิติคือแพ้แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับก็มียังมีโปรแกรมนะครับถ้าอาร์เซนอลชนะนะครับก็จะแซงเราขึ้นไปนะครับเพราะอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเราหนึ่งนัดนะครับ บทสรุปแพ้ครับโอ้พูดไม่ออกเลยนะฮะก็เห็น จะจะก็คือการแก้เกมนี่แหละนะครับยังยังเป็นบททดสอบอยู่นะครับแล้วก็ เรื่องของ วันนี้เนี่ยผิดพลาดเองเยอะมากนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าการจ่ายบอลเนี่ยทุกครั้งสามเกมแรกเนี่ยมันดูมันเนียนตาแต่วันนี้ดูติดติดขัดขัดไปหมดนะฮะส่วนฟอเรสต์ต้องยอมรับว่าเข้ามาดีจริงๆนะครับเขา ปิดทั้งนั้นหลุยส์ดิอาร์ตกับโมซาลาห์ไม่ไม่ให้ได้พิ้วเลยนะไม่คือประกบติดตลอดเพราะว่าทางฝั่งฟูลแบ็กสองข้างของเขาเนี่ยเล่นดีนะครับแล้วก็ แนวรับเนี่ยคือแข็งมากเลยผู้รักษาประตูก็ยังมาเหนียวอีกนะครับบทสรุปเราแพ้คาบ้านนะครับโคตรเซ็งเลยอู้กูเลยเงิดแทบร้องไห้เลยฮะอ่ะก็มีเห็นแค่นี้แหละแฟนๆว่ายังไงอ่ะคิดว่ายังไงในเกมเกมนี้นะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อย โอ้นอนมารับอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ เซ็งยังมีนัดต่อไปนะครับยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับเราก็สู้ต่อไปนะครับยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับส่วนนัดหน้าเราก็ ในพรีเมียร์ลีกเราจะเล่นกับบอร์นมัธนะครับแล้วก็ เจอกับ เอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอ่ะติดตามกันต่อไปนะครับพบกันใหม่นี่คือคุยหลังเกมกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ